มัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอโอกาสพระเถระและก็พระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับ เป็นตัวแทนในการแสดงธรรมในวันนี้ แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมที่ได้มา ฟังธรรมในวันนี้โยมก็อยู่ใน อิริยาบถที่สบายได้เลยนะ คราวนี้ วันนี้อาตมาก็จะนำ พระสูตร เกี่ยวกับพยสนะ5อย่างก็คือว่า พยสนะแปลว่า ความเสื่อม5อย่างโยมแล้วก็สัมปทาก็คือ ความถึงพร้อมความสำเร็จ5อย่าง มากล่าวให้ เราได้ฟังกันโยม อันดับ แรกเนี่ยก็จะกล่าว พยสนะก่อนก็คือความเสื่อม5อย่าง ซึ่งเวลาเราเกิดมาแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้ เราก็มีโอกาสที่ได้ เจอกันทุกคนโยม มีโอกาสจะได้เจอกันทุกคนเลยนะ อย่างที่หนึ่งความเสื่อม5อย่างก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือ ญาติ พยสนะ ก็คือความวิบัติหรือว่าความเสื่อมก็ได้ความวิบัติแห่งญาติ อันนี้ก็ข้อหนึ่งข้อที่สองก็คือโภคะพยสนะ ก็คือความวิบัติแห่งโภคะ อย่างที่สามก็คือโรคะ พยสนะ ก็คือว่า ความวิบัติ เพราะโรค อย่างที่สามก็คือว่าความวิบัติเพราะโรค ข้อที่สี่ก็คือศีลพยสนะความวิบัติแห่งศีลแล้วก็ข้อห้าทิฏฐิพยสนะ ความวิบัติแห่งทิฏฐิความวิบัติแห่งทิฏฐิในที่นี้ก็คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบโยม คราวนี้เนี่ยพระสูตรนี้ก็มีข้อความว่าผู้มีอายุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกหลังจากกายแตกตายไปเพราะเหตุที่ญาติวิบัติเพราะเหตุที่โภคาวิบัติเพราะเหตุ แห่งโลกโยม สามข้อแรกเนี่ยไม่ได้เป็นเหตุให้คนเราเนี่ยเข้าถึงอบายสี่นะข้อหนึ่งก็คือญาติโภคะแล้วก็โลกเนี่ย สามอย่างนี้โยมความวิบัติ ในเพราะสามอย่างนี้เนี่ย ท่านบอกว่าไม่ได้เป็นเหตุให้เข้าถึงอบายสี่นะ แล้วท่านก็พระองค์ก็กล่าวต่อไปว่าแต่เพราะเหตุที่ศีลวิบัติหรือเพราะเหตุที่ทิฏฐิวิบัติ ทิฏฐิวิบัติในที่นี้หมายถึงความเห็นถูกโยม สองอย่างนะก็คือศีลวิบัติแล้วก็ทิฏฐิก็คือความเห็นชอบเนี่ยวิบัติสัตว์ทั้งหลายเนี่ยย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกหลังจากกายแตกตายไป สองข้อหลังเนี่ยถ้าบุคคลไหนก็ตาม มีศีลก็คือว่าเป็นบุคคลที่ทุศีล แล้วก็เป็นบุคคลที่ เป็นมิจฉาทิฏฐิ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหตุให้คนเนี่ย เข้าถึง อบายอยู่อันนี้ข้อสองข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเหตุให้บุคคลเข้าถึงอบายนะ คราวนี้ก็จะนำคำอธิบายในพระสูตรนี้มากล่าวให้เราได้ฟัง ก็คือว่า คำว่าพยสนะเนี่ยที่เราบอกว่าความวิบัติหรือว่าความเสื่อมเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไร พยสนะเนี่ยที่แปลว่าความเสื่อมหรือว่าความวิบัติเนี่ย มีความหมายว่าธรรมชาติใดก็ตาม ย่อมซัดไป ซัดอะไรไปก็คือซัดประโยชน์เกื้อกูลแล้วก็ความสุข ของบุคคลนั้นไปทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเพราะเหตุนั้นเนี่ยธรรมชาตินั้นเนี่ยชื่อว่าพินาศโยม อธิบายว่าซัดไปก็คือกำจัดประโยชน์เกื้อกูลและก็ความสุขนะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าพินาศเนี่ยท่านก็อธิบายว่า ออกต่อไปว่าหมายถึงกำจัดโยมนะคำว่าพินาศเนี่ยกำจัดประโยชน์เกื้อกูลและก็ความสุขของบุคคลนั้นไปทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะอันนี้เขาเรียกว่าความพินาศโยม แล้วก็ความวิบัติแห่งญาติก็คือ ญาติเนี่ยสามารถวิบัติก็คือว่าญาติของเราเนี่ยสามารถวิบัติไปเนี่ยหรือว่า ถูกอะไรล่ะ วิบัติไป ถูกอะไรทำให้วิบัติไป ท่านก็กล่าวว่าวิบัติเพราะโจรและภัยบ้างหรือว่าวิบัติเพราะโลกภัยบ้างโยม เวลาญาติของเราเนี่ย วิบัติไปเนี่ยท่านก็บางครั้ง ก็อาจจะถูกบุคคลอื่นหรือว่าโจรต่างๆเนี่ยมาฆ่ามาชิงทรัพย์แล้วก็มาฆ่าไปบ้าง มาฆ่าให้ตายไปบ้างหรือว่าบางครั้งก็ญาติพี่น้องของคนที่เรารักก็แหละ ก็ถูกโรคภัยต่างๆเนี่ย ทำให้ตายไปบ้าง อย่างนี้เป็นต้นโยมก็มีมากมายเลยภัยนะบางครั้งก็ เกิดจาก ถูก พระราชาใช่ไหมพระราชา ลงโทษต่างๆอันนี้ก็เป็นภัยของญาติทั้งหลายของแต่ละคนไป แล้วก็ ความพินาศแห่งโภคะทั้งหลายเนี่ยคือยังไงก็คือวิบัติเพราะพระราชาหรือว่าวิบัติเพราะโจรบ้างเนาะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโภคะ เนี่ยท่านก็กล่าวไว้ว่า เป็นโภคะไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินเงินทองที่มีชีวิตก็ตามหรือว่าเป็นทรัพย์ที่ไม่มีชีวิตเช่นทาสต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์ เหมือนกันนะเป็นสิ่งของเป็นทรัพย์เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้โยมก็สามารถที่จะวิบัติไปได้แล้วก็เป็นของทั่วไปต่อไฟต่อน้ำต่อพระราชาต่อโจรใช่ไหม สิ่งเหล่านี้โยมทรัพย์สินเงินทองที่เรามีเนี่ยก็เป็นของทั่วไปแก่สิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว บางครั้งเราเก็บทรัพย์สินไว้ก็ถูกไฟไหม้บ้าง ถูกน้ำท่วมพัดไปบ้างสมัยก่อนนะหรือว่าถูกพระราชายึดไป หรือว่าถูกบุคคลผู้ไม่เป็นที่รัก ก็มาขโมยไปต่างๆโยมโภคะต่างๆก็เป็นสิ่งทั่วไปแก่สิ่งเหล่านี้นะ แต่ว่าในที่นี้ท่านก็ยกตัวอย่างว่าวิบัติเพราะพระราชาก็คือบางครั้งพระราชาอาจจะ ยึดไปหรือว่าเกิดจากโจรต่างๆโภคะต่างๆก็โจรก็สามารถลักเข้าไปได้โยมอันนี้แหละเป็นต้น นะอันนี้คือความพินาศแห่งโภคะโยม แล้วก็ต่อไปก็คือความพินาศ เพราะโรคหรือว่าความพินาศก็กล่าวคือโรคนี่แหละอธิบายว่าความจริงว่าโรคทั้งหลายเนี่ยย่อมทำให้ ผู้ไม่มีโรคกลายเป็นผู้มีโรคได้โยมเพราะว่าปกติแล้วร่างกายของเราท่านก็กล่าวว่า เป็นสิ่งทั่วไปหรือว่าเป็นสิ่งทั่วไปแก่โลกโยม ร่างกายของเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งทั่วไปแก่โรคเลยเราไม่รู้หรอกว่า ร่างกายของเราเนี่ยมีโรคอะไรอยู่ภายในบ้าง นะเมื่อมันปรากฏออกมานู่นแหละจึงจะเห็นได้ว่ามันเป็นโรคแล้วใช่ไหมมันเกิด ความแปรปรวนขึ้นมาหรอกนะอันนี้แหละเมื่อเรามีร่างกายอัตภาพขันธ์ห้าแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็น เราก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นตามมาก็คือความเป็นผู้มีโรคนี่แหละเพราะว่ายังมีอัตภาพให้มีอัตภาพอยู่โลกมันก็ต้อง มีบ้างมีตามมาโยม เพราะว่าโลกนั้นเขาเกาะอัตภาพของเราได้แหละเกิดขึ้นโยม แต่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยท่านก็กล่าวไว้นะว่า มีพระสูตรหนึ่งนะ ท่านกล่าวไว้ว่าโลกของ บุคมนุษย์เนี่ย ถ้าแบ่งเป็นข้อหัวข้อใหญ่ๆก็มีอยู่ทั้งหมด2อย่างก็คือว่า โลกทางกายกับโลกทางใจอันนี้ท่านก็กล่าวไว้ โลกทางกายเนี่ย ท่านก็บอกว่า บางคนเนี่ย เราก็พอที่จะหาได้ว่าบุคคลที่ไม่มีโรคทางกายตลอด10ปี20ปี30ปีเนี่ย ท่านก็กล่าวว่าก็พอที่จะหาได้บ้างแต่ว่าอาจจะหาได้ยากหน่อยแต่ว่าคนที่ไม่มีโรคเนี่ยตลอด10 20 30ปี40ปีเนี่ยก็อาจจะหาได้บ้างนะถึงมีน้อยก็หาได้แต่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสำหรับบุคคลที่ยังมีกิเลสอยู่เนี่ยอย่างเราทั้งหลายเนี่ย บอกว่า โรค จะบอกว่าไม่มีโรคทางใจเกิดขึ้นเลยเนี่ยในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะหาได้ยากโยมเพราะว่าเราเนี่ยยังมีกิเลสอยู่เนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้โรคทางใจเนี่ยเกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ยมากมายเลยใช่ไหม ท่านบอกว่าหาได้ยากมากแค่วันเดียวเนี่ยก็โรคทางใจของเราก็ เกิดขึ้นมากมายแล้วอันนี้ก็คือเกี่ยวกับโรคสองอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือโรคทางกายกับโรคทางใจโยม คือเวลาเราเขาเรียกว่าเวลาโรคทางใจบุคคลที่มีโรคทางใจเยอะๆนะ อุปมาเหมือนกับ บุคคลที่มีแผลหรือว่าบุคคลที่เหมือนวัวที่ถูกเขาลอกหนังออกนะโยมนะ อุปมาเหมือนกับบุคคลที่หรือวัวที่ถูกเขาเนี่ยลอกหนังออกโยม ก็คือว่าเวลา วัวเนี่ยถูกลอกหนังออกเนี่ยมันก็จะเป็น เหลือแต่เนื้อภายในใช่ไหมเวลาใครไปจับหรือว่าไปแตะเนี่ยมีอะไรมากระทบ มากระทบตัวเขามันก็จะรู้สึกแสบไปหมดใช่ไหมโยม นั่นแหละก็เหมือนกันโยมก็เหมือนกันเราเนี่ยถ้าเรามีโรคทางใจเยอะๆก็เหมือนกับวัวที่ถูกลอกหนังออกมีแผลเวอะหวะนั่นแหละมีอะไรมากระทบเรามันก็พลอยที่จะผุดขึ้นมา ตลอดเวลาเลยนะ ตอนนี้คือท่านอุปมาไว้ต่อไปเนี่ยก็คือข้อต่อไปก็คือความพินาศแห่งศีล คำนี้เนี่ยความพินาศแห่งศีลเนี่ยถ้าพูด ตามเนื้อความเลยเนี่ยก็คือ ความเป็นผู้ทุศีลโยม นะความพินาศแห่งศีลก็คือความเป็นผู้ทุศีล ข้อสุดท้ายก็คือความพินาศคือความเห็นผิด นะความเห็นผิดเมื่อเกิดขึ้นย่อมยังความเห็นถูกให้พินาศไป ดังนั้นเนี่ยเวลาอกุศลเกิดขึ้นโยม นะก็คือความเห็นผิดเกิดขึ้นขณะนั้น ความเห็นถูกกุศลที่เกิดขึ้นก็ไม่มี ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้กุศลพินาศไปก็คือความเห็นถูกนี่แหละ นะในความพินาศ5อย่างโยม3ข้อแรกเนี่ยไม่ทำให้ตกไปในอบายก็คือว่าความพินาศ ความวิบัติแห่งญาติความวิบัติแห่งโภคะแล้วก็ความวิบัติคือโลกเนี่ยหรือว่าความวิบัติเพราะโลกเนี่ย3ข้อแรกไม่เป็นเหตุให้บุคคลนั้น ตกไปในอบาย4เพราะไม่เป็นอกุศลนะ3ข้อแรกแต่ว่า2ข้อหลังเนี่ยเป็นเหตุให้ตกไปในอบาย4เพราะเป็นอกุศลเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง นะก็คือความวิบัติแห่งศีลก็คือความเป็นผู้ทุศีลอย่างหนึ่งแล้วก็ ความวิบัติแห่งทิฏฐิก็คือเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นบุคคลที่ มีความเห็นผิดอย่างหนึ่งโยม อันนี้แหละก็เป็นเหตุให้บุคคลนั้นไปสู่อบายได้เหมือนกันเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจของบุคคลนั้นเศร้าหมองโยมเป็นกิเลสทำให้จิตใจของบุคคลนั้นเศร้าหมองเนี่ย อันนี้ก็คือพระสูตรเกี่ยวกับความวิบัติต่อไปเนี่ยก็จะนำเกี่ยวกับ พระสูตรเกี่ยวกับสัมปทาห้าก็คือว่าความถึงพร้อม ความสำเร็จ5อย่างโยม มีอะไรบ้างก็คือตรงกันข้ามกับหัวข้อ5ข้อที่กล่าวมาข้างต้นก็คือญาติสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยญาติ โภคะสัมปทาความถึงพร้อมด้วยโภคะ อาโรคยสัมปทาความถึงพร้อมด้วยความไม่มีโรคศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีล ทิฏฐิสัมปทาความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ก็คือว่ามีคำอธิบายว่าผู้มีอายุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเนี่ยย่อมไม่ สามารถเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หลังจากที่ตายไปแล้วเพราะความถึงพร้อมด้วยญาติด้วยโภคะด้วยความไม่มีโรคอันนี้3ข้อแรกก็คือญาติก็ตาม บุคคลผู้มีโภคะหรือว่าบุคคลผู้แข็งแรงเป็นบุคคลที่ไม่มีโรคก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ บุคคลนั้นเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เลยแต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หลังจากที่ตายไปเพราะความถึงพร้อมด้วยศีลและความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ถ้าเป็นพูดถึงเกี่ยวกับความวิบัติถ้าเขาพูดถึงทิฏฐิต้องพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีก็คือมิจฉาทิฏฐิแต่ว่าถ้าทิฏฐิมาอยู่กับ ธรรมะหัวข้อธรรมะที่ดีหมายถึงสัมมาทิฏฐินะฮะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันดังนั้นเนี่ยในที่นี้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิในที่นี้ก็คือเป็นบุคคลที่มีความถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกโยม ก็มีคำอธิบายว่าญาติสัมปทาหมายถึงความถึงพร้อมด้วยญาติก็คือว่ามีญาติมากโยม อย่างที่อาตมาเคยกล่าวไว้ ใน เคยกล่าวไว้นั่นแหละโยมว่าคำว่ามากในที่นี้เนี่ยมันก็จะมีความหมายอยู่สองอย่างก็คือว่า มากด้วยจำนวนแล้วก็มากด้วยคุณโยม ถ้าบุคคลถ้าเป็นญาติเนี่ยถ้ามีมากมีดีไหมก็ดีโยมเวลาบุคคลเราเนี่ยมีญาติมากมายมีคนเป็นที่รัก มีบุคคลที่รักมากมายเนี่ยก็ถือว่าเป็นดีเพราะว่าทำไมเพราะว่าเวลาเราทำงานต่างๆกิจการงานต่างๆก็ทำให้การทำงานนั้นได้สะดวกอย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งอย่างหนึ่งที่ควรที่จะมีด้วยก็คือญาติเหล่านั้นต้องมีคุณธรรมด้วยเพราะว่าการที่มีมากแต่ว่า แต่ว่าญาติเนี่ยไม่ได้มีคุณธรรมเลยเป็นบุคคลผู้ทุศีลเป็นบุคคลไม่ดีนั้นก็เป็นเหตุให้มากจำนวนเฉยๆแต่ว่าไม่ได้มากด้วยคุณธรรม อันนี้ก็เป็นเหตุให้ เกิดความวุ่นวายได้เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยญาติก็คือมีญาติมากเนี่ยต้องมากด้วย2อย่างก็คือมากด้วยจำนวนด้วยแล้วก็มากด้วยคุณธรรมด้วยต้องมีคุณธรรมที่ดีอย่างหนึ่งนะ อย่างที่สองญาติเนี่ยแล้วก็ต่อมาเนี่ย ญาติเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร ญาติเนี่ยมีความหมายว่า ผู้รู้จักกันอันนี้เขาเรียกว่าญาตินะไม่ใช่ญาติที่เป็นเชื้อสายอย่างเดียวแม้บุคคลที่รู้จักกัน แล้วก็มีความรักใคร่กันต่อให้ไม่ใช่ญาติ โดยเชื้อสายโดยตระกูลแต่ว่าก็ถือว่าเป็นญาตินะเป็นญาติโดยการรู้จักกันมีความรักใคร่กันอย่างที่ เพื่อนกันอย่างเงี้ยโยมเพื่อนบ้านต่างๆก็ไม่ใช่ญาติหรอกนะตามความเป็นญาติแบบ ในตระกูลแต่ว่าก็ชื่อว่าญาติในแง่ที่ว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีคอยช่วยเหลือกิจการงานต่างๆเหมือนกับพุทธพจน์ที่ว่าอโรคยาปรมาราภาสันตุถิปรมังทนังวิสาสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง คำหนึ่งก็ที่เกี่ยวกับหัวข้อนี้ก็คือวิสาสะปรมายาติก็คือว่าความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งดังนั้นเนี่ย บุคคลไหนก็ตามโยม ถึงแม้ไม่ได้เป็นญาติโดยเชื้อสายแต่ว่ามีความคุ้นเคยมีความรักใคร่ช่วยกิจการงานกันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นญาตินะแต่ว่าทางกลับกัน ต่อบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่เป็นญาติในตระกูลนะญาติในตระกูลเกิดมาจากท้องแม่เดียวกันหรือว่าเป็นเชื้อสายเดียวกันก็ตาม แต่ว่าไม่รักใคร่กันเลยหรือว่ามีชอบทำร้ายชอบ ริษยาบาดหมางกันชอบทำร้ายกัน ไม่ปรารถนาดีต่อกันเลยต่อให้เป็นญาติในตระกูลก็จริงก็ชื่อว่าไม่ใช่ญาตินะไม่ใช่ญาติทำไมเพราะว่าไม่มีความรักใคร่กันโยมดังนั้นเนี่ยญาติเนี่ยหมายถึงอะไรรู้จักกันมีความรักใคร่กันนะไม่ได้เอาญาติที่เป็นเชื้อสายกัน นะ ตอนนี้คราวนี้ แล้วก็ต่อไปก็คือ ญาติสัมปทาแล้วก็โภคะสัมปทาล่ะ โภคะสัมปทา โภคะสัมปทาก็คือความถึงพร้อมด้วยโภคะก็คือว่าเป็นบุคคลที่มีโภคะมาก มีทรัพย์สิน เงินทองต่างๆมากไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม อย่างเช่นมีชีวิตก็คือทาสกรรมกรต่างๆคนรับใช้ต่างๆไม่มีชีวิตก็คือทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่เราใช้สอยกันอยู่นี่แหละ อันนี้ก็มีโภคะมากก็คือหมายถึงแบบนี้นะถึงพร้อมด้วยโภคะมากแล้วก็อาโรคยสัมปทาก็คือถึงพร้อมด้วยความไม่มีโรค ถึงพร้อมด้วยความไม่มีโรคก็คือเป็นบุคคลที่ไม่มีโรคแม้เวลาการผ่านไป หลายปีหลายสิบปี หลาย20 ปีก็เป็นบุคคลที่ไม่มีโรคอยู่ คำว่าโรคในที่นี้เนี่ยหมายถึงความเสียดแทงนะ ความเสียดแทงอย่างที่อาตมา กล่าวให้ฟังนั่นแหละว่า ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตัดโรคไว้สองอย่างก็คือว่าโรคทางกายกับทางใจโยม โรคทางกายก็เสียดแทงกายโรคทางใจก็เสียดแทงใจทำให้บุคคลนั้นกระวนกระวาย ต่อมาก็คือศีลสัมปทาก็คือความถึงพร้อมด้วยศีลโยมก็คือเป็นบุคคลที่สามารถที่จะรักษาศีลได้ เป็นอย่างดี เวลาการผ่านไปยาวนานก็เป็นบุคคลที่ยังมีศีลบริสุทธิ์นะไม่ร่วงละเมิดศีลอันนี้เขาเรียกว่าศีลสัมปทา นะผู้มีศีลสิ้นกาลนาน ศีลนั้นมีความหมายว่าอย่างไรก็คือว่ามีความหมายว่าตั้งไว้ด้วยดีอันนี้ก็ได้หรือว่าตั้งอะไรไว้ดีล่ะก็คือว่าตั้ง กุศลต่างๆไว้ให้ดีนะแล้วก็ทำให้กายวาจาไม่กระสับไม่กระจัดกระจายไปอันนี้ก็มีความหมายอย่างนี้ก็ได้ ก็คือว่าทำให้กายวาจาของเราเนี่ยดีศีลเนี่ยหรือว่ามีความหมายว่าสภาวะธรรมที่รองรับกุศลทั้งหลายก็ได้ หมายถึงว่าสามารถที่จะเวลาบุคคลผู้มีศีลแล้วการที่เราจะไปปฏิบัติสมถะเช่นมีการนั่งสมาธิหรือว่าการเจริญภาวนาก็คือว่าการกำหนดเห็นรูปนามตามความเป็นจริง อันนี้ก็เป็นเหตุให้สามารถที่จะเจริญได้ก็โดยมีศีลนี่แหละเป็นเบื้องต้นของสมถะและวิปัสสนาอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นสภาวะที่รองรับกุศลชั้นสูงๆขึ้นไปได้เป็นอย่างดีเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามจะไปปฏิบัตินะก็ต้องมีเป็นบุคคลที่มีศีลบริสุทธิ์เสียก่อน นะถ้างั้นก็จะไปปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติไม่สะดวกโยม แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือทิฏฐิสัมปทาก็คือความถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิก็คือว่าเป็นบุคคลที่มีความเห็นตรงนะ สามข้อแรกโยมก็คือญาติความถึงพร้อมด้วยอะไรบ้างสามข้อแรกความถึงพร้อมด้วยญาติความถึงพร้อมด้วยโภคะแล้วก็เป็นบุคคลที่ไม่มีโรคเนี่ยก็คืออาโรคยสัมปทาเนี่ยความถึงพร้อมด้วยความไม่มีโรค เนี่ยสามข้อแรกไม่ได้เป็นเหตุให้ คน เข้าถึงสุคตินะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่กุศล แต่ว่ามันเป็นอะไรโยมเป็นวิบากนะ ไม่ใช่กุศลโยม ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเหตุคนที่มี พี่น้องญาติเยอะไม่ได้รับประกันว่าจะได้ไปสุคติคนที่มีทรัพย์เยอะไม่ได้รับประกันว่าทำให้เขาไปสุคติคนบุคคลที่แข็งแรง ก็ไม่ได้เป็นตัวรับประกัน แต่ว่าอะไรแต่เป็นตัวรับประกันก็คือสองข้อหลังนะก็คืออะไรสองข้อหลังก็คือความถึงพร้อมด้วยศีลเป็นบุคคลที่รักษาศีลดีและความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิก็เป็นบุคคลที่มีความเห็นถูกมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสิ่งเหล่านี้แหละก็เป็นเหตุให้เราเนี่ยไปสุคติโลกสวรรค์ได้ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ สัมปทา5อย่างนะ เราก็มาทวนนะว่า สิ่งที่อาตมากล่าวมามีอยู่2พระสูตรด้วยกันก็คือพระ ยสนะ ก็คือความเสื่อมหรือว่าความวิบัติ ความเสื่อมหรือว่าความวิบัติมีความหมายตามรากศัพท์หรือว่าของภาษาบาลีว่าซัดเอาประโยชน์เกื้อกูลและก็ความสุข ไปอันนี้เขาเรียกว่าความเสื่อมนะ ทั้งซัดไปทั้งซัดออกไปทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้าเลย อันนี้มีเท่าไหร่ความเสื่อม5อย่างก็คือญาติ ก็คือญาติ ความวิบัติแห่งญาติความวิบัติแห่งโภคะความวิบัติเพราะโลกหรือว่าความวิบัติก็คือโลก เป็นบุคคลที่มีโรคเยอะ ความวิบัติแห่งศีลความวิบัติแห่งทิฏฐิก็คือมิจฉาก็คือ ตรงนี้เป็นความวิบัติแห่งสัมมาทิฏฐินะ อย่างที่นะอาตมากล่าวผิด ความวิบัติแห่งสัมมาทิฏฐิโยม แล้วก็ อย่างที่สองก็คือสัมปทาก็คือความถึงพร้อมหรือว่าความสำเร็จ มี5อย่างด้วยกันก็คือความถึงพร้อมด้วยญาติก็คือมีญาติเยอะความถึงพร้อมด้วยโภคะมีทรัพย์สินมากมายความถึงพร้อมด้วยความไม่มีโรคเป็นบุคคลที่มีความแข็งแรงแล้วก็ความถึงพร้อมด้วยศีลความถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิอันนี้ก็คือสิ่งที่อาตมา มากล่าวให้โยมได้ฟังกันโยม วันนี้ก็ขออนุโมทนานะโยมนะกับ ทุกคนทุกท่านที่ได้มาทำบุญกุศลในวันนี้ก็ขอให้บุญกุศลที่เราได้ทำในวันนี้ก็ตามในอดีตก็ตามเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทุกคนมีความสุขความเจริญทั้งโลกนี้และโลกหน้าและได้รับประโยชน์สูงสุดทุกคนทุกท่านเทอญ โยมคราวนี้กล่าวตามอาตมานะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอีทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด คราวนี้ก็เตรียมตัวรับพร สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีติกายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะ แก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลโดยมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สาธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเธอ